สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องสุขุสุคนมือนี่สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะกับผ้ามาเลาะลงทงลงทาแล้วเด้อค่ะเด้อได้เวลาทำมาหากินแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้ยลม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 
ลมแห้งลมแห้ง
หลังจากที่เซินขึ้นยุดอันปีใหม่น้ำเขาเนาะค่ะเนาะ
<laughs>
หยุดการทำมาหากินออกทงออกทาเข้าสู่โหมดปกติแล้วค่ะ
บ่หยุดจังเลยอืม อืม <laughs>
ออกหากินหาอยาก
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ตาทองบ่ได้มาเด้อค่ะมื้อนี้ยังเมียนของส่งลูกส่งเต่าเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้ก็ลูกไปแล้วมื้อแล้ว
มื้อนี้พุ่นแหละ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเฮามาตอนนี้ก็สองโมงเช้าลูกตาทองก็สิไปประมาณตอนเกือบเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายประมาณสี่โมงเช้าหรือว่า
อืมแม่น
เออประมาณ
สี่โมงแหละ
ประมาณนั้นแล้วก็อยู่เตรียมตัวให้ลูกให้ เต่าแล้วก่อนเฮาก็สิมาหากินหาอยากพออันใดเฮาก็สิเอาอันนั้นแหละค่ะพี่น้องไปลุย
บ๊ายบาย
สู้ห่วยยังบ่ทันได้ไปไสดอกบ๊ายบาย
โอ้เนี่ย โอ้เนี่ย <laughs> กำลังสิบ๊ายบายกำลังสิไปหากินเด้
เออบ๊ายบายหากิน
สู้เยี่ยมอืม
เออไป ทีมงาน ลอยล้อของเฮา <laughs> มาเลยก็ลงเลยแล่นลงเลย ได้กระปูเฮาก็เอากระปู ค่ะพี่น้องเพราะว่ากระปูดองก็กินเบิดล่ะหยุดปีใหม่ตามกินสองสามสามมื้อ สี่มื้อ ตามกินมาราธอนเบิดแล้ว กบนี่บ่แน่ใจเด้อค่ะเด้อ มาพูดกับปูค่ะพี่น้องที่งานหน่อยต้องเร่งทำมาหากิน เร่งช่วยกัน เออ ห่อหูกับปูกับคุดกับปู เออ ไม่หยังหล่อนอุ๊ยโอ้ยพี่น้องลมเอาแล้ว ถ้าเจอคุดกับปูอยู่พุ่นได้แต้มหนึ่งยายจะไม่กล้าห้องมา ว่าพอกบ เออ ทางปุ่นก็ไป ขุดทางไหนเนาะขุดทางไหนเนาะให้ ให้ยาย เออ โอ้ มันมันมัน
สู้สู้สู้
เออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออ
เอากระปูนั่นเนาะ
เอาเลยเนาะสิไปดอง
นี่นี่มัน
เออได้อันใดเอาอันนั้น
ให้หรือย่าง
ย่างอยู่น้ำถงผาคอยนี่แหละ อืมได้แล้วกบหนึ่งแต้ม
เต็ม
กระปูค่อยหนึ่งแต้ม
ปูนี่
<laughs> แต่มีกบอยู่เนาะยายนี่เขาก็ได้กระปูอยู่ละตัวที่สอง
ไอ้กูตกบ่ได้
ง่ายกบนี่กระปูขุดลงไปหน่อยหนึ่ง กบอยู่นั่นกระปูปูอยู่นั่นกบบ่ โอ้ยยายเดือด กระปูใหญ่ เพราะว่าแต่กบแม่ ทำพงมันคือกบเลย นั่น เออ ได้ ห่วย มาเอาเบิร์สุยางเลยห่วยเลยเธอกบเลยเธอป้าเลยนะ เออ ข่อยยังมาทัดพร้อมเลยถอดรองเท้าเลยโอ้ยใส่ ใส่เกือบพิษ
ยังวะว่าเต็
เดี๋ยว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 ข่อยสิถอด เอาอันนี้ก่อน
น้ำมันมี
ให้ เออ
อุ้ย
อุ้ย ตา
โอ้ยได้ได้คือเก่า
พี่
ได้คือเก่า
อ่า
อืมมือเร็วคือกันเลยเว้ย
อ่า หูไงกบนี่ เดี๋ยวสิลองเบิ่งก่อน ไงคัก น้องเขาเจอเปิดไปมา นี่ นี่ เออ วัดลองเบิ่งนั่นเหี่ยวปิดปิดเลย สุดยอดค่ะ เออ เปิดหาหูกับปู อุ้ย อืมหิมหิมนี่แหละ มันมันมันค่ะพี่น้อง งามงาม ได้นี่แนม อืม ยังวะ
มันมันก็บ่หนัก
เออ เป็นจะได้คนเป็นลิสีดวงดาก นั่น มีซีรีเลย
นกก็มีกินเลยนก
มีแต่คนอยากหมานบ่มีคนอยากทาย หลังจากที่หยุดไปหลายมือ อยากทดสอบฝีมือเบิง
คือได้ที่มันไป
วี่กล่องถิ่มซะบ่ ไป พอนใด ว้าว ผู้บ่จับ โอ้เฮดิโมเขาง่าย โตก็ใหญ่ๆสั่งอัน ติดลงนี้ เป็นยังสิบ่ทัน
ท่านนู่นนะโอ้มือมือดีเนาะ
นี่ เออ
เจ๋วเจ๋วเลย
เฮดิโมเจียว เป็นจะได้ใหญ่
ไปจะได้มันได้ยินเสียงเพลง
ขึ้นหอตาทองบ่
คิดฮอดหาเขาส่งหลาน
ฮะ
เออ อยากให้เรามาหาซอย
โอ้ยกะหยากะแบ่งหน้าที่กันเนาะ
อืม
เฮากับพี่น้องเพิ่นก็คิดหอดทงหอดทา
ผมบอก เออก็เลยมา
อืม
บางทีละ
ห้อยมันหนังเนาะ
หอมันนั่งจุกผมจุกเก็บอยู่หางมันบ่เห็น
มันไปหลีอยู่ตรงไหน
ยังวะ
เอาแหละปลาเราน้ำใหญ่
ท่องอยู่คือจังมันแหกมองอยู่
ได้ซ้ำ ได้ซ้ำได้ก็ซ้ำนั่นแหละบ่ต้องอันนี้ดอก
เออ
ต้องหักโหมก็หาไปเรื่อยๆ
แม่มึงอ่ะ กูมองอัน
หูกับปู
กูบ่
ไปตามหมอบดีได้เนาะ
อืม
น้อง ไอ้ขี้โพนสวดว่าพอกบ กบไงนะ ไป ไป ไป
นี่เปิดเปิดอ๋อ
เปิดตีละบ่แม่นมันลงหูกับปูเลยติ
อ๋อ
ไห
นั่นละมันลงไปหันละ นี่ อยู่ในหูนี่แม่นอีหลี
อ้าวลงหูกับปู โอ้ย เสียม เอาเสียมมาขุดบัดนี้ สีแมนบอ สีแมนกบหรือสีแมน กบแปดขา แม่นบ่ ลุ่นพี่น้องลุ่น
จับจับเอา
โอ้กบอีหลี อืม โอ้เพิ่นไปดูดลงหูกับปูถอยลงหูกับปูอีหลี อืม ถุงมาตี ถุง ถุงมาตี
ตัวจำของกูตัวน้อยๆนี่นะ
เออของข่อยของตัวใหญ่
เออ หน่อยก็หน่อยพูดดูเนาะ
ตัวมันเขาง่ายจะมันตัวใหญ่ ตัวปูป่ะเอามาเดี๋ยวไปดู ได้ทั้งกบได้ทั้งปู ยัง
เขาไง
กบเท่าไง ไหแบบไหน ไห แมนบออุ้ยพี่น้อง
แม่น
คือสิแมนอีหลีเบิ่งติล่ะเอาถั่วเอาเบิ่ง อุ้ยอีหลี
ค่อยๆพีออก
อีหลีอู้
อย่าเฮ็ดแห้งหลาย
อุ้ยเบิ่ง เอาเอาเอาขังให้ข่อยแน่ข่อยข่อยอยากได้ภาพนิ่งขังขังขัง อุ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อุ้ยเบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะ เตรียมสิเขาไง สวัสดีจ้า ว้าว อืม นี่เอง โอ้ยเหนียวแตกเหนียวแตก
เลยมันมันมันเห็นไหมทุกคน
มัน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  อืม
มันอยู่ยังไงนะ
เออ มันก็เลยเขาง่าย ไปคู่ฮะ อย่าเลิศ พี่ไม่นี่ก็หลายงานเนาะ มาเด้อ หาทางพี่ พี่หาทางหลังเฮาพี่
อ้าวมึงวันนี้ สิลองเป็นมือกล่องมึงก็น่า
อย่าวี่หลายเด้อ
อืม
ขนาดข่อยยังวี่ญาติพี่น้องตาละ
อืม
โอ้กระปูกระคูดกระปู อู้
เดี๋ยวมึง
มือสั่น
มึงห้องให้ โดนบ่
บ่เกี่ยว
อืมมึงก่อนคนในห้องให้โดนมึงกดไปถึงไหม
บ่เกี่ยว เพราะว่ามันแล้วแต่ดิน แม่กับปูมันเลิก ไหว เจ้าหาหูหยังให้ข่อย
หาหูกระปูอ่ะ แม่มันออกไปเมื่อไรสิกระปู
ไอ้ ปูกับปูยังจังสั่นจริงๆอืม
นะ
แล้วเวลากินคำไงแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บมันมันมันพุ่นว่ะ แม่ป่าว่าจะเอาฝากเพิ่นกะมันเบิด มันอยู่ดอกใหญ่ มันสั้น ไห้
กดบ่
อุ้ย
กูว่าจะห้องให้โดนแค่นี้แหละ
เที่ยว
ลูกวิทย์ เป็นจังได ให้แม่เป็นมือกลองเต้ อ่า คือบ่ปากบ่เตียง
เจ็บท้อง
เออ มึงแสดงปีใหม่หลายเต้
เจ็บท้องลิซี่ดวงดาก
โอ้ยตายกู อยู่บ้านอีหยังนี่
นี่นะ
อืม
อยู่บ้าน ไอ้หยังเกาะแค่นใหญ่มาหา บ้านอีหยัง
อืม
น้องคุณศรี
เสียงอีหยังนอวันนี้พี่น้องเอ้ยปิด
เสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์ อืมปิด
นี่ปัวโตพอแห้งเจ้าข้าแต่คุยโทรศัพท์อยู่
ถ้าลูกสาวเลยเนาะอืม
ลูกสาวโทรมา
อืม กูกัน
บ่นามาเลยเนาะเจ้า
อืม
นาสิอยู่ส่งลูกแล้วฮะเขาให้สตางค์ โอ้
<laughs> เหมาะอืมโอ้ยเขาผากไว้ในพอก็ได้
เหมาะ สิ
เออ ส่งคนเดียวก็ได้เขาก็มาหาเรื่อยๆของเฮา
หากินหาอยากหาตอนไว้
เออหากินหาตอนไว้ มันเมื่อตอนไหนกินปีใหม่ อืม
เออ
อืม อืมอืมอืม จกจกจก โอ้ไปถ้าถึงอยู่นะ
อีหยังมัน เลียนลง
อืมโอ้ยนั่น
กับปูแม่
ปูแม่
อืม
อืม
เจ็บเอว
มือกระเซ้าก่อน
ลุงกับปู
<laughs>
โอ้ย หาเอ้ย
ป้าแดนบอก
บ่แม่นลุงกับปูเฮาขุดได้คนอื่นเขาขุดไว้
อืม
เจ้าก็มาหา ยาย ลงปองได หากินหายากจังสิล่ะพี่น้องเอ้ยหาไปเรื่อยๆบ่งใดบ่หมานก็ย้ายไว้บ่งในบ่งใหม่ อ่ากินไปศาสตร์นั่นแหละนี่จะได้ได้เนาะบ่ได้ มี ทรัพย์สินเงินทองมากมายจังว่าแหละหากินหายากจังซี่แหละพอได้กินได้ยาก เลิกเนาะยายกับปู่บ่งแน่ บ่งแน่ก็เลิกบ่งแน่ก็ตื่น เฮ้ย
โอ้ยบ้านหอดอยู่
<laughs>
โอ้ย มึงสิได้จะบ่อยากขุด
สิพาไปถลอดเอากับปู
ไปไปไป ให้เบิ่งก่อนอีกก่อน นี่ให้มันบ่มีหอดแบบเขาแม่มาเฮ็ดโป๊ะเลยได
อืม
มันบ่มีหอดหยังเลยนี่
บ่มีหอยมันแทก
เออไม่จะหมองก็บ่เห็นเขาจะมันจะมาตอบกันเนาะอยู่งานเดียวเองไปไปไป มันมีประมาณเลยพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนบรรยากาศขุดกับปูต่อเลย
ตึบ
มับ หาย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  เออ เออเออ โอ้ยขุดกับปูจะได้จังสิคุบเอาคอ โอ้ย หืม หืม หืม
นี่จะมานั่ง
หืม
ฮะ
หยัง อุ้ย ขาหลอนปันไดกันยังเออ โอ้ย นี่
คนเนาะน้อยนอดกันนอด
นี่หูกับปูหูทอนอดนี่
อืม
โอ้ ลงแก่สิฮะเอา ผ้าแม่ยามาขูดนี่เอง
อืม
ถ้าถลอดเอาก็ใหญ่ๆก็ตะถอก
อืม
ทายหู้ถือบ่หู้ นี่หู้
แท้เจนา หายหูเอ้าเบิ้ง ปิดกันพี่น้องหู
อืม
เออเออจังสีแค่แนวเว้ยไปตาอือตาหาว
หูสอนกันเลย
สิ
เออ
นั่น
โอ้ หุย
สาวข้อมันอีกเลย
อืม แล้วก็ข้อกับผู้
อืม อืม โอ้ยกบคนติดออกหายแล้วทุกคนโอ้ยพี่น้องเอ้ยกบบางทีละกบมันติดไป
นอนอยู่ซื่อเลยนะ
<laughs> เพื่ออะไรนะ
ไปเต้นโลกแต่หมอคน
อืม ร้องเพลงกูติดนะกูสิมวน
หาคูดเอาบอกถลอดเอาในกับพอได้
พี่นี่มันนั่นนี่เนาะ มันปีนี้เอาแต่มองนี้ได้คืนครูอีหลี ปีนี้บ่คือเลยพี่น้องเลย
เท่านั้นที่เท่านั้นตัว
เออ
จะว่าได้ถือกระปูสิ
น่ะ
ถือขี้หินแห่นี่ว่า
กูตายกู
กระปูน้ำ สมหนามัน พอแต่หินขูก
กระปุกยกเอาตีล่ะ
ไอ้ โอ้เลี้ยวไปทั่วที่โอ้นี่ดิ โอ้ยกระปูกับตัวทอขี่ตะดังหนึ่ง
อืมตัวใดก็ตัวใดก็เอาก่อน เดี๋ยวตัวใดก็กินน้องพี่น้องเอ้ย
มืออื่นปู่สิพาไปขนเอาเบิ่งค่ะค่ะ
อืม
กุ้งหอยปูปลา
ไปให้หมด
พูดไก่ๆพังสะ
แน่เบิ่งเอาเด้อฟังซาไฟ <laughs> เขาสิทมถิ่มอยู่
เราว่าน่ะ
เออ
ของเราน่ะ
เออ
หอดแล้ว หอดแล้ว พอมันจะสีหลายๆเพราะมันไข่เนาะ
อืม
นี่ นี่
ใหญ่งาม นี่ของกุน
ตากล่องจะปิด
โกนไปหากินมาหาอยากแล้วก็เลยจังจะได้กินได้อยากพี่น้องเอ้ยคนมาหาก็บ่ได้กิน
ถือก็บ่ถือรางวัล
อืม
ถือจักเถื่อ บุญบ่มีบ่ได้อย่างนี้ดอกบ่ได้เลี่ย
อืม
อยากถือรางวัลตรงถ้าบุญบริจาควัดหลายๆ
อืม <laughs>
เบิ่งสิล่ะ เบิ่งสิล่ะเขา โอนเบิ่ง อีกถองตัวลงสาอีก จับหอยท่าน
จะได้ มันอยู่จับท่านคนหนึ่งเป็นมือกล่องอยู่
ไหวไหวของของนี่เต้
<laughs> มือกล้องจะเป็น <laughs>
อันนี้จะหัว นี่
อันนี้จะหัววิ น่ะเห็นบ่
อันนี้แหละปื้อปื้อ นี่
เปิดไปเรื่อยๆแถวนี้แหละมันจะได้เครื่องคู่
อุ้ย
นี่เลยน้ำปากท่อนี่แหละ
หมดแล้ว
กลกลกล จกจกจก
กินแสบก็ต้องหูหากินเลี่ยหอด
นิ้วมือ
บอหอดงอนต่อ แสบหลาย อยากกิน
มาเด้อพี่น้องมากดเจอกันเด้อพี่น้อง
บ่ดึก
มากินนะกัน
เออจังสีไข่แน่
เป็นจังไดเนาะ ทั้งไก่ทั้งเหนือโควิดเป็นจังร้อยเหลือต้นเด้บ่ได้มาเฮือนมาซ่าน
เออน่ะบอกจะสั่นได้ไหมเป็นกำลังใจให้เด้อ
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็ผ่าน
อืม
ไป เดี๋ยวความห่อนก็มา
อืม
ยังวีสุดวีลูกแห้งสั่ง
มือกล่องเว้ย
เออมือ เปิดไป
เปิดไปเรื่อยๆที่เนาะ
อู้กระปูยังจะบื้น
เออนั่นมันบื้นอยู่ในหูทอนี่แหละ
อืมนี่ เรียกแถวกันอยู่
เออนี่ก้นให้มันเหมือน
เดี๋ยว กูจะใส่มาถึงกลัว
เออ
กูเสร็จหก
เขาเจ็ดหรอกูจะกบกูซอย กูเนี่ยกูจะกลมซอยไหมล่ะ
กูสวย ไม่จิ้มแควจิ้ม จิ้มมาเป่าไว้ คือสั่ง เบิ่งเบิ่ง มันสร้างมาขวยอยู่บงนี้เนาะกูก็ได้ ที่เรียนลงล่ะ คนก็ได้ อากุย
ถึงบ่ละเช้าเจ้ย
หือ หอดโตเพิ่นนี่ อุ้ย โคตรนี่ตี
คนที่มันจะมืน <laughs> มึง มึง มึงเอาเลย
เดี๋ยวโต้เทิงก่อนโต้ไต่บัดนี้
นะ
เออ
นั่น จกเลย
เอา พอเคลียร์กับปูลงสา
นั่น โอ้ยบ่พอซ้ำ
อู้น่ะ
เห็นและติ
อืม
เอ้ยตัวใหญ่ เห็นบ่
วีเบิ่งราคาเบิ่งกล่อง
<laughs> วิ่งให้เห็นเลยเลยพี่น้อง
<laughs> วิเห็นลายตาเบิ่งกะคัก
ให้ไรตาเบิ่ง อืม
อืมหมดละ เออ อืม เขาปูจะได้มาสอดหากัน
นะ
เออ นี่หูนี่นะ โอ้เขาปูขึ้นแป้ว
ที่
เออ
มันมีเปรี้ยวคือกันนะ
เออนั่น
อืม
นี่
อืม
อีกตัวหนึ่งนี่ เห็นมันขึ้นเปรี้ยวนี่หว่า นี่ นั่น นั่น
นั่น นี่ตรงใหญ่ๆงามๆเลย
อืม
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 ถึงบ่
ถึง
มันกบ อืมเอาขี้ดินเสียขู่ซะ
ว่ากับปู่อยู่น้ำบ่งเดียวกันอีกปัญหาซื้ออัน
อืม เห็นบ่โอ้แม่ตัวนี้ งามเนาะแหล่ปังๆเลย
เรียบปังๆจังสิมันมันเลยนี่
อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อโอ้งาม งามงามแหล่ปังปัง อืม
แปดแปด
เห็นบ่
พักไงที่ล่ะ
มันลอยอยู่นั่นแหละเออคนละห้า
ก็ปูเขาไม่เหงา
นะ
โอ้ โอ้ อืม
โอ้ยตื่นหมด โอ้ยแหล่ปังปังอีกตัวนี้ อืม
อุ้ยนี่ ตัวนี้ตื่นเลย
นะ
เออมันมาง่อยอยู่
อืม อืมนั่นเห็นบ่
นี่
กระปูติ
บ่บ่บ่ นี่กันนั่น กระสาบ
อืมอืมงามเนาะ
พอยัง
ไอ้นะ
อืม
เอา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 
เอาเอา เด้อ
เออ ไอ้ล่ะ
สี่เดือนเดือน
<laughs> เออหอมดอกผักขะแยงในติลา
หอมดอกผักแยง
อืม
ฉันแรงคำลงมา
เออ
แอบแอบเขียดจะนะ
เออของเพลงเต้นกูได้นี่
นะ
เออ
บางปีใหม่ได้ยินดูได้เพลงนี้
อืม
มันก็คนโบราณเนี่ยกินเหล้า หลอก มวนบอปีใหม่พี่น้อง
ม่วนอยู่
มวนอยู่น้ำห้องสิ
เออใหญ่ บ่ได้อยู่ในห้องใด
นะ
ยายจดว่าเขาดาวในเขาหุ่นเห็นว่ายายบ่กินบ่อยากยายก็นั่งพิงไผ่เขาดาวเฉย
แต่พ่ออันนั้นมันว่า เบิ้งสิอยู่เบิ้งเขาดาวมันเป็นจะไดสัตว์
เขา ถ้าได้ยินเขาจูดผู้อุดีเนาะแม่เนาะจ้ะเนาะ
เออมวนดิ โอ้เป็นจะสีเขาดาวเท่านั้นเอ้า
เล็กน้อยเนาะ
เออ
แม่น
โอ้มันกลยาก
อือ
อุ้ย
อือ
แล้วก็ คิดด้วยขาดกินเนาะ
อือ
โอ้ยอุ้ย ที่ไปขาย เกินหน้าเกินตาเขาได้เกิน
ถึงยัง
ถึงก็หูอยู่บ่งทางตา
โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่ อู้เหลี่ยปังปังเลยว่ะ เหลี่ยคือเจ้าของเนาะ
เออ
เจ้าของมือยางขาว
นี่ ตัวหนึ่ง
นะเออ
มาถึงถึง
อืมบ่มีตัวใหญ่ๆ ไอ้ไอ้
นี่ตัวนี้แหละคัก
อู้ย
แลปื้
บ่แลปื้อๆเลยตัวนี้
เออ สรุปอุ้ย ปูกลายเป็นป่า <laughs> ได้พอคิดพออยากอยู่เด้อค่ะพี่น้องเนี่ยทำนี่สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ หาปูหากบเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แต่กบจับจักโต้น้ำให้พี่น้องพังสัส
คนหนึ่งอยู่
ไหน
หนึ่ง สองสาม สี่หาโต้
พูดเทิงๆพี่
เออเนี่ยแหละ
พี่
เออหาโต้เหมือนเหมือน
อ่า จบคลิปไปเพียงซ้ำนี้ละค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสู้เยี่ยม
พอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
เออ บินแน่นี่แน่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะตากล่องมือใหม่มือเก่าเก่ากึก ค่ะพอได้กินอยู่ ค่ะสวัสดีค่ะ